สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระครบรอบปีศรีสมัย ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร ให้มั่งมีสมบัติพัสถาน สำเร็จงานรุ่งเรืองประภัสสร พูนและเพิ่มเติมค่าฐานันดร เกียรติกำจรยืนนานกาลเวลา ปราศจากเพศภัยสิ้นไร้โรค ประสบโชคคืนวันสุขหรรษา มีแต่คนรักใคร่และเมตตา เป็นที่รักปรารถนาของผู้คน ขอพรพระสำริดเพื่อมิตรสหาย ทั้งหญิงชายพรประเสริฐบังเกิดผล เถลิงศกสงกรานต์ผ่านมาดล ทุกชั้นชนคนไทยมีสุขเอ่ย